It's like sunshine.
ยังมีใครที่เหงาเหมือนเราอยู่บ้างไหม
มา ตอนนี้ครับเราอยู่ที่วัดหนองจอกแล้วนั่นเองครับตำบลบ้านโพจังหวัดโคราช
ใช่ค่ะ
โอ้บรรยากาศคลึกครื้นมากๆเลยนะฮะน่าสนุกมากๆครับ
ไปแล้วนะ
ซึ่งวันนี้ก่อนที่เราจะขึ้นเวทีนะคะเราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปตระเวนเล่นกิจกรรมงานวัด
ครับ
ซึ่งแบบว่าเป็นสไตล์ของพวกเรามากๆ เพราะว่าพวกเรามาถึงแบบว่าตื่นตาตื่นใจมากๆนะคะ
เพราะว่าดูแล้วมีทั้งเกมยิงปืนมีทั้งปาเป้ามีสอยดาว
อ่า
เกิดมายังไม่เคยเล่นเลย
อะไรโอ้โหมีเยอะเลย
คือ
เกิดไม่ทัน
ทำให้
เชื่อ
มันย้อนวันวานมากๆเลยความรู้สึกเหมือนกับว่าย้อนกลับไปวันเด็กๆเด็กๆเดินผ่านอยากจะได้ตุ๊กตาทำยังไงต้องปาโป่ง
ใช่นะคะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วทีมงานขอตังค์หน่อยดิ ไม่มีตังค์
บอกพี่เรื่องนี้บอกพี่
ไม่มีเหมือนกัน
ไหน
บอกพี่เนย
บอกพี่เนยใช่แล้วบอกพี่เนย
เอาแบบนี้เลย
พี่ว่างานนี้พี่สวัสดีพี่โกก่อนเลยดีกว่า
เอาไปเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันดีกว่าครับดูว่าใครจะได้ของรางวัลอะไรกันบ้างไปเลยครับ
ครับ ไปนะครับ
นำเลยพี่เวน
ไม่ได้เอากระเป๋าสตางค์ลงมา
นี่นะคะก็เราก็ต้องมาใส่พี่โกนะคะ
เราได้แล้วนะครับ
เราได้แล้วค่ะ
100 บาท ไม่เล่น อันนี้ไม่เล่นอันนี้เก็บ100 บาทไม่เล่น
สี่กระบอกสี่กระบอกสี่กระบอก
เท่าไหร่
เราจะไม่เล่นอย่างอื่นกันแล้ว
ไปแล้วปล่อยพี่ๆเขาอยู่ผมไปซื้อหาอะไรกินดีกว่า
ไม่เขาสี่กระบอกแล้วเขาซื้อให้แล้วคนละอัน
อ้าวเหรอ ผมอุตส่าห์แอบเอามา100ไม่เล่นเกมจะไปซื้อของกินใครเปิดก่อนเลย
เอาเหรอ
พี่โก้เปิดก่อน
อ่ะ
นี่พี่เนย
พี่เหรอ
เอาไมค์มา
เดี๋ยวทำยังไง
ครับ
ยิง
ทำยังไง
ดูพี่โก้ครับ
ไหนพี่โก้ใส่ยังไงอ่ะ
เป็นไงเมื่อกี้มันเป็นยังไงฮะพี่โก้ทำไม
ไหนอะมันยังไง
อยากจะบอกว่า เหมือนจะยิงง่ายนะ
แต่
แต่มันถีบด้วยนะครับมันถีบหน้าอกเราด้วยนะ
โอ้ยถ้างั้นเราต้องจับดีๆถ้าเกิดมันถีบเราเราต้องถีบมันคืนพี่เอามา
แน่ๆเราก็ยังไงอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้น
เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้อะ
ไม่ยิงด้วยกัน
เอาก่อนเลย ยิงดิ
ไหนอะไม่เห็นโดนเลยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
เฮ้ยได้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  ได้ได้ได้
เฮ้ย
เฮ้ยสองตัวพี่สองตัวแล้ว
ไม่โดนอะ
เออ
สนุกมาก ได้2ตัวแล้ว โยนด้วยแต่ไม่ล่วง
และนี่นะครับผมก็คือเรียกว่าตุ๊กตาที่เราได้มาทั้งหมดตุ๊กตา4ตัวแล้วก็น้ำ3ขวด
ได้
บอกจำนวนเลยใครได้อะไรบ้าง
พี่โก้
ผมได้น้ำส้ม2 ขวดแล้วก็ตุ๊กตา1 ตัว
ส่วนผมได้ตุ๊กตา3ตัวแทน
ผมน้ำ1 ขวดและพี่เนย
พี่เนย
ไม่ได้อะไรเลย
อันนี้ ปลาโป่ง
ทำไม่ได้เข้าไปใหญ่เลยอันเนี้ยทำไม่เป็นเนี่ย
จัดเลย
เออลุยเลยดีกว่าเอาตอนนี้แล้วกัน อยากได้มินเนี่ยนอ่ะอยากได้มินเนี่ยน
เดี๋ยวเรามา
พี่ครับปลาโป่งต้องปลากี่ดอกถึงจะได้ของ
จะได้
สามดอกครับแตกสามลูกได้เลยตุ๊กตาหนึ่งตัว
3 ดอกแตก3 ลูกได้เลย
อ๋อ
ได้เลย20 บาท
ยอมไหมยอมไหม
สรุป คะแนน ผม2 แต้ม
2แต้ม
2 แต้ม1 แต้มและ จะแก้ตัวจะแก้ตัวอีกไหม
ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
แก้ตัวไหม
2 เกมแล้ว
แก้ไม่ได้ไม่ถนัดงานแบบนี้ไม่ถนัดถนัดร้องเพลง entertain อยู่บนเวที
อ่ะเต้น
เฮ้ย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 อ้าว
อ่ะเดี๋ยวไปต่อ เกมไหนอีก
โลกยังเหมือนเดิม
สี่ตัวแล้วสี่ตัวแล้วสี่ตัวแล้ว
โลกยังเหมือนเดิม
เย้ ในที่สุดหลังจากเราเล่นมาตั้งหลายเกม เราได้รางวัลกันแล้ว
ผม
นับสกอร์เกมนี้หน่อย
ไปไงครับ
ผมได้2 ดอกครับ
ได้1 ดอกครับ1 ดอกครับพี่เนย
ไม่ได้เลย
อะไรอ่ะเอาเราได้ไงอ่ะ
ขอนี่ไงของมาตัวหนึ่ง
เอาออกแม่ไปนะก็สรุปว่า
เพราะว่ายิงไปตั้ง3 อันไม่ได้สักอันเลย
เราได้ของรางวัลไปแล้วได้มาคนละตัวนั่นเองนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะขึ้นเวทีกันแล้ว
ใช่
เดี๋ยวตามไปดูแล้วกันว่ากิจกรรมบนเวทีจะมีอะไรบ้าง
โลกยังเหมือนเดิม
ตอนนี้ครับพี่ๆทั้ง3คนพร้อมแล้วนะเดี๋ยวขึ้นเวทีแล้วเดี๋ยวเราตามไปดูดีกว่าว่าข้างบนเวทีจะมีกิจกรรมอะไรบ้างไปเลยเลยครับ
บอกฉันสิ บอกสิบอก ขอโทษที่ฉัน สุดยอดนะ จะกอดเธอไว้นานเท่านานด้วยความรักหมดใจที่ฉันมีจะดูแลรักนี้อย่างดี ตลอดไป
อ่าฮะอ่าฮะ
เราจะอยู่เคียงข้างกัน จนวันหมดแรงเคลื่อนไหว จะรักคนเดียวตลอดไป ให้สมกับรักที่เธอให้ฉันมา โอ้โหเอาปรบมือดังๆด้วยครับ
เย้
ลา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 
พวกเราทั้งสามคนก็ขอฝากอัลบั้มฝากเนื้อฝากตัวให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ
จะกินอะไรหรือเดินเล่นยังไง
มา พี่โก้ยังอยู่บนเวทีต่อนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่วินกับพี่เนยก่อนดีกว่าเมื่อกี้ถามถึงความรู้สึกก่อนเลยเป็นไงบ้างมาพบปะกับชาวโคราชขอถามพี่เนยก่อนแล้วกัน
ก็เรียกว่า ครับ ครับ
ถามพี่เหรออ๋อ
ใช่
ก็ดีใจนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่มาเนี่ยก็จะได้รับการตอบรับแบบอย่างดีมาก แล้วก็กับคลื่นวิทยุเนี้ยเราเคยมาร่วมกิจกรรมกับเขามาตั้งแต่แบบออกอัลบั้มแรกๆจนถึงตอนเนี้ยค่ะ คือแบบว่าแฟนเพลงหรือผู้ฟังเนี่ยก็มากขึ้นมากขึ้น ทุกอย่างก็เติบโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกแล้ววันนี้มาเหมือนเป็นงานบุญด้วย เราก็แบบยิ่งแบบมาแล้วแบบอิ่มอกอิ่มใจไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับสำหรับพี่วินล่ะคือต้องบอกเลยว่าพี่วินเนี่ยถือว่าเป็นการเดินสายต่างจังหวัดครั้งแรกในซิงเกิลแรกในชีวิตเลยจนวันหมดแรงเคลื่อนไหวเป็นไงบ้าง
ครับ ใช่ ใช่แล้วครับแล้วเป็น ถูกต้องแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่มีโอกาสได้ขึ้นเวทีที่จังหวัดโคราชนะฮะ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะที่ว่ามีบางคนนะเห็นแอบร้องเพลงตามเราได้เราก็รู้สึกดีใจแล้วก็เหมือนกับเป็นกำลังใจที่ดีให้กับเราด้วยนะครับ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วกันเนาะที่แบบมาพบกับแฟนๆในครั้งนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวบนเวทีนะพี่โก้ยังมีกิจกรรมด้านบนต่อยังมีการเล่นดนตรีต่อนั่นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาพี่วินกับพี่โก้เนี่ยไปทานอาหารต่อแต่บังเอิญพี่เนยเนี่ย
ใช่ ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ อ่า อ่า
ดันไม่ว่างครับ
ครับ
มีภารกิจขึ้นมาเลยไม่ได้ไปต่อกับเราก็สุดท้ายนี้
มีนัดกับใครหรือเปล่า
ก่อนจะจากกันไปพี่เนยฝากผลงานก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่ให้ฟังกันนะคะสองเพลงนะคะก็คือชื่อเพลงมีใครเหงาเหมือนเราไหมแล้วก็เพลงตัวหลอกนะคะ ซึ่งออกมาพร้อมกันสองเพลงเลยยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ก็ ฝากชาว You Channel ทุกคนด้วยค่ะ
ใช่แล้วก็หาฟังได้นะครับทาง Line Music นะครับรวมไปถึงกันทางช่อง You Channel ด้วย ยังไงก็รับรองได้ดูแน่นอนแล้วเดี๋ยวตอนนี้
ครับ
เราไปอยู่บนเวทีกับพี่โก๊ตต่อเลยครับ
บอกฉันสิว่าฉันรักเธอมากเกินไป บอกสิบอกให้น้อยลงตัวทำฉันดีขอโทษที่ฉันรัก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 เธอ บอกฉันสิว่า ฉันรักเธอมากเกินไปบอกสิบอกกับฉันว่าฉันมีคนใหม่ ขอโทษเธอจริงๆที่ฉันรักเพียงแต่เธอ
มาแล้วนะครับผมกับพี่โก้ของเรานั่นเอง เป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ขึ้นเวทีเดี่ยวเลย
โอ้ รู้สึกว่า คือมันไม่ได้เตรียมกันมานะรู้สึกว่ามันมีความประทับใจแล้วก็ปลื้มใจกับคนที่นี่แล้วก็โดยเฉพาะกับมือกีตาร์น้องคนเมื่อกี้นี้
อืม อ่า
ที่เขาเป็นออทิสติกนะแต่เขาฟังเพลงเราแค่ครั้งสองครั้งแล้วเขาเล่นโดยที่ไม่ต้องดูโน้ตได้เลยอ่ะ
ใช่เพราะเมื่อกี้ผมแอบเห็นนะก่อนขึ้นเวทีนะครับเห็นพี่โก้กับน้องคนเมื่อกี้ที่เล่นกีตาร์เนี่ยนั่งกันอยู่แป๊บเดียวไม่ถึง10 นาทีแล้วขึ้นเวทีเลย
อ่า ใช่ ใช่ใช่เจ๋งมากเจ๋งมากเขามีความสามารถพิเศษที่คนธรรมดาอย่างเราไม่มีแน่นอน
ครับ ใช่ถูกต้องครับถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะแล้วพูดถึงแฟนๆโคราชบ้างวันนี้แวะเวียนมาเยี่ยมเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
นะครับ ใช่ ก็ถือว่าคนชาวโคราชโดยเฉพาะคนที่วัดหนองจอกเนี่ยให้การต้อนรับพวกเราดีมาก
ครับผม
นะครับแล้วก็รู้จักเพลงพวกเราด้วยช่วยร้องมานอกจากมาร่วมทำบุญแล้วเนี่ยทุกคนก็ยังแบบ นะเต็มที่กับวันนี้ด้วยนะครับแต่แถมมีแฟนคลับตามมาด้วยโอ้โหน่ารักมากๆวันนี้
ใช่ ถูกต้องมาจากกรุงเทพน่ารักมากๆนะครับแต่ว่า
โคตรคุ้มเลยนะวันนี้
ตอนนี้ทั้งพี่โกะทั้งพี่วินเนี่ยหิวกันแล้วแน่นอนส่วนพี่เนยเนี่ยขอตัวกลับไปก่อนแล้ว
อ่าฮะ อ๋อ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าครับผมจะพาพี่โกะกับพี่เวนไปหาของอร่อยอร่อยกินบ้างดีกว่าเพราะพูดถึงโคราชเนี่ยผมลองชิมมาแล้ว2อย่างไม่ว่าจะเป็นส้มตำโคราช
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นหมี่โคราชเดี๋ยวเราไปลุยกันเบรกหน้า
พาพี่ไปด้วยนะ
โอเคปะ
โอเค
เดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าแน่นอนครับผม
เจอกันครับ
ข้อที่หนึ่งที่ถามว่ารักบ้างไหม เพราะฉันไม่มีวันไหนที่ใจจะไม่รักเธอ